รู้สึกยินดีรู้สึกปลื้มมากเพราะว่าเราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ของ เนสกาแฟ ใช่ไหมฮะ ซึ่ง Ambassador กับ Presenter หลายๆคนก็เป็นเพื่อนของผมเอง ก็รู้สึกอบอุ่นดีฮะแล้วก็แถมเราได้มาร่วม โครงการดีๆเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมรักแวดล้อมเรื่อง Recycle ซึ่ง ผมรู้สึกดีมากครับที่ได้มีโอกาสที่จะมา อยู่ร่วมกับงานดีๆอย่างเงี้ยฮะ
โครงการรีไซเคิลนี่มันมีอะไรบ้างคะพี่อนันดา
ก็ทาง เนสกาแฟ เนี่ยเขามี commitment ที่แบบภายในปี 2022 เนี่ยพวกบรรจุภัณฑ์พวก packaging product อะไรของเขาเนี่ยมันจะเป็น packaging ที่มัน recycle ได้ ซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่า ให้พูดตรงๆก็คือโลกเรามีอยู่ใบเดียวใช่ไหมฮะ มันพังแล้วพังเลยนะ <laughs> ก็เลยผมรู้สึกว่าสำหรับเยาวชนเนี่ยที่เขาจะได้รู้ถึงเรื่องของ รีไซเคิล รักสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญยิ่งในยุคสมัยนี้ที่แบบคนแบบ โตมาในเมืองแล้วไม่ค่อยสนใจตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วมันก็น่ายกย่องมากที่แบรนด์ใหญ่อย่าง เนสกาแฟ มาเป็นผู้นำในทางด้านนี้ฮะ
คอกาแฟหน่อยค่ะพี่นันดา
ครับก็ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าแบบอย่าง เนสกาแฟ เนี่ยก็เป็นผู้นำในส่วนของกาแฟนะฮะอย่างผมเองเนี่ยก็เป็น จะเรียกว่าคอกาแฟก็ว่าได้เนี่ยจะเรียกว่าแบบ Coffee Addict ก็ว่าได้นะฮะก็ฝากกับทุกคนนะครับ เนสกาแฟ Gold Crema นะฮะ <laughs>
ถามถึงทริปพังงาหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
ทริป
พังงา
ใครไปพังงา
อ้าวล่าสุดไงไม่ใช่หรอ
พังงาน
เออ
<laughs> อยู่ใกล้ๆกันนะอยู่ใกล้ๆกันอยู่คนละทะเลเลย
คนเราฝากอ่ะช่างมาเถอะค่ะ
<laughs> อ๋อไม่ก็ไปทั้งสองที่แหละฮะก็ทั้งพังงาและทั้งพังงาน
ไปด้วย บอกกล้อง
ครับ เอาตัวเองถามแล้วก็คุยกัน <laughs> ครับ ดีครับไป ช่วงนี้เดินทางผมรู้สึกว่า เงียบดีฮะสงบดีแล้วก็ ไปกับ คนที่
รัก
สำคัญก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับ ครับ
เห็นมีรูปสวยๆมาเพื่อนเพียบเลย
ครับก็ ตัวผมเองแล้วก็รวมถึง
คุณแฟน
คุณแฟนเรียกว่าคุณแฟนแล้วกัน <laughs> คุณแฟนเขาก็เป็นคนที่อินกับเรื่องของดีไซน์เรื่อง photography เรื่องถ่ายรูปก็เลย ในเวลาว่างเราก็ถ่ายรูปกันฮะ
เก็บไว้เป็นพรีเวดดิ้งอะไรอย่างงี้บ้าง
ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะ
แค่นี้เลยเหรอ
อ้าว
หลายคนแบบไป
ไม่ก็คนชอบถ่ายรูปก็ถ่ายรูปมันอาจจะไม่ได้ต้องมีนัยยะอะไรขนาดนั้น
อ่า ไม่ก็ เห็นเพื่อนไป
ส่วนเรื่องของ pre wedding ก็พูดตรงๆคือ อาจจะ รู้สึกเขินหน่อยถ้าสมมติว่าเราจะทำสไตล์นั้นนะฮะคือถ้าเราจะทำอะไรอย่างนั้นผมว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
เราต้องเป็นแบบนั้น แต่เห็นเพื่อนมาแซวเลยว่าแบบมาเชียร์มาแต่งเลยแต่งเลยอะไรอย่างงี้กันคุณกัน
ก็เป็นเรื่องที่คุยกันไว้ฮะแต่ว่าก็ ทุกอย่างก็มีเวลาของมันนะฮะ
จริงๆมีวางแผนไว้แล้วใช่ไหมคะว่าจะประมาณช่วงไหนอะไรเงี้ย
คือมันเป็นเป้าดีกว่าเรียกว่าอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ เราทั้งคู่ก็คุยกันไว้แล้วก็เมื่อเราพร้อมเราก็ค่อยก้าวไปถึงจุดนั้นนะฮะคือ
กดดันไหมคะมีคนรอดูงานของพี่อนันดาเยอะ อยากเห็น
หลายคนเชียร์ไงพี่อนันดาอยากเห็
โดยเฉพาะนักข่าว
ครับ
นงานแต่งพี่อนันดา
ใกล้เข้ามาแค่ไหนแล้วคะ
<laughs>
ได้ไหมคะ
คือถ้าให้พูดในแง่ว่าแบบมันจะออกมายังไงเนี่ยผมยังคิดไม่ ไปถึงจุดนั้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับผมเหมือนกัน แบบพูดตรงๆเลย ก็แค่รู้สึกดีใจที่ว่าสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่ในชีวิตเราเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ คราวนี้ผมขอเป็นทีละ step ทีละ step แล้วกันเนาะเพราะว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนผมยังนึกไม่ออก เพราะชีวิตนี้คือไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้
แต่ว่า
ก็เลยแบบ
ช่วงที่ผ่านมาคือแค่แวบอยู่ๆก็แวบขึ้นมาใช่ไหมพี่อนันดาว่าอยากมี
มี moment นั้น
แบบนั้น
เปล่าหรอกผมรู้สึกว่าพอมันมาถึงจุดหนึ่งในชีวิตเนี่ยคือการที่เราจะร่วม ใช้อนาคตกับใครสักคนเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผมเลย
แต่
ละกันนะเพราะว่า เราเองเราก็รู้สึกว่าแบบมันคงเป็นสิ่งที่ดีเนาะถ้าเราจะมี partner ที่จะแบบ เดินคู่เราไป ในอนาคตนะครับ
แล้วจุดนั้นที่ว่า step ที่เราอยากจะแต่งงานมันน่าจะเป็นแบบไหนอะคะความรู้สึกตอนนั้นเราคิดว่านี่แหละใช่แล้ว แต่งเถอะ
มันมี moment อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากแต่งแล้ว
คือ มันก็คงมีหลายนัยยะแหละฮะว่าคำว่าพร้อมมันก็ มันเป็นสิ่งที่ผมนิยามคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมฮะมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องคุยกันสองคน คราวนี้ มันก็มีเรื่องของครอบครัวเรื่องของสังคมที่เราก็ต้องคำนึงถึงด้วย ก็ต้องคุยหมดทุกอย่างฮะแล้วก็พอเมื่อมันพร้อมจริงๆมันก็ เราก็จะรู้ว่าเราพร้อม
ถือเป็นคนแรกเลยไหมคะที่เราฝันแบบนึกภาพแต่งงานกับเขาเลย
ใช่ครับก็เป็นครั้งแรก ที่รู้สึกว่า มีภาพนี้ ที่มันจะเกิดขึ้นได้จริงฮะ
อะไรที่ทำให้พี่อนันดารู้สึกว่าเขานั่นแหละทำให้เรามีภาพนี้อะไรเงี้ยพี่อนันดา
ไม่รู้อ่ะมันคือทุกอย่าง มัน คือถ้าผมจะให้มาจำกัดความว่า ความหมายของความรัก มัน แบบสั้นๆคมๆให้ทุกคนแบบได้ยินที่นี่มันอาจจะยากไปนิดหนึ่งอะฮะมันคงต้องนั่งคุยกันเป็นชั่วโมงอะฮะ คือ มีเวลาไหมล่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้น
เพราะหลายคนรู้สึกแบบช่วงนี้พี่อนันดาดูหวานๆอย่างนี้ดูจากภาพในไอจีอะ
ครับก็ ครับ ครับไม่รู้จะไม่พูดยังไงคือตัวเองทักมาเราก็เขินอ่ะก็ไม่ค่อยได้มีแบบ มุมอย่างนี้เกิดขึ้นกับผมก็เลยก็รู้สึกดีฮะก็ดีฮะก็เนี่ย มือไม้สั่นหมดเลยเนี่ยไม่รู้จะตอบยังไงเนี่ย <laughs> ครับ คือ ผมว่ามันเป็นเรื่องของ จะเรียกว่าอะไรดีคือมันเหมือน เมื่อเราเห็นภาพ ว่าเราจะเดินหน้าไปกับใครสักคนเนี่ย มันเกิดความอุ่นใจอะไรบางอย่าง มันเกิดความ เหมือนแบบ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคง เข้าใจความรู้สึกของผมตอนที่ผมบอกว่า เคยตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกแบบเรา เว้งว้างแล้วเราแบบ เหมือนแบบเราไม่รู้ว่า เรา ทำอะไรไปเพื่ออะไรใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร และบางทีพอเราเจอสิ่งเหล่านั้นเนี่ย แล้วมันเหมือนแบบเราพบทิศทางอะไรบางอย่าง และความเว้งว้างนั้นมันก็หายไป แล้วมันก็ถูกทดแทนด้วยความรักมั้งหรืออะไรเงี้ยพูดไม่ถูกประมาณนี้แหละมั้ง
โรแมนติกมาก
ปีหน้า
ฮะ ก็คงใช่ฮะก็คงใช่
เขารู้ไหมคะว่าเรารู้สึกกับเขาขนาด
ก็หวังว่านะหวังว่า
ไม่เคยพูดกับเขาแต่พูดกับเรา
ครับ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 ก็หวังว่า <laughs> ต้องรู้สิต้องรู้สิฮะคือ
ปีหน้าเลยไหมคะ
อะไรนะ
ปีหน้าเลยไหม ลุ้นไหมลุ้นได้ไหมคะปีหน้า
ก็ ไม่ คือ ไม่รู้ฮะคือมันยัง
กาเกณฑ์
คือมัน มีหลายอย่างที่เราต้องคุยกันนะ แต่ เอาเป็นว่าได้มี การคุยกันถึงเวลา
แล้ว
แต่ว่าไอ้ตรงนี้ผมยังขออนุญาตยังไม่แชร์เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องข้างในอะเนาะเพราะมันมีหลายอย่างที่เราต้องคุยกันข้างในอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ได้
แต่ไม่รีบเนาะ
นึกออกปะ หึ
ไม่มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ แต่ฟ้าแลบอะไร
ผมอะฮะ ใช่อ๋อไม่น่าจะฮะคือถ้าเป็นสไตล์ผมเนี่ยผมชอบทำทุกอย่างแบบค่อนข้างละเอียดฮะ
มีแบบแผน
คือเราก็ เพราะว่ามันคือทั้งชีวิตใช่ไหมฮะคือยิ่งในสมัยนี้คือแบบคนเขา แบบแต่งงานกันง่ายเลิกกันง่ายผมก็รู้สึกว่าแบบ จะทั้งทีก็ เอาให้มันทั้งชีวิตดีกว่าไหม
แต่เรื่องลูกยังเหมือนเดิมไหมคะพี่เรื่องลูกยังเหมือนเดิมไหมคะ
ครับ ก็เหมือนเดิมฮะคือ ให้พูดว่าไงดีคือ ไม่ได้ทั้งผมกับนั้นนี่คือไม่ ได้คิดว่าคำว่าครอบครัวนี้จำเป็นที่จะต้องมีลูก ซึ่ง ทางครอบครัวผมทางครอบครัวเขาก็ค่อนข้าง ให้พื้นที่สำหรับเราทั้งคู่ที่จะ ใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการกันแต่ว่าใครจะไปรู้ในอนาคตผมก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีผมอยู่กับเพื่อนเพื่อนเขาแบบโห แบบ มึงอยากเป็นพ่อมากเลยใช่ไหมแบบเห็นเรากับเด็กแล้วก็แบบทำไมดูแบบอินกับเด็กมากเราก็ไม่รู้ตัวแล้วแบบไม่รู้อาจจะอยู่ในจิตใต้สำนึกลึกๆมั้ง แต่ไม่ได้คิดนะไม่ได้คิด ไม่ได้อยู่ในแผน
โอเคค่ะ ชะนีร้องไห้
เล่นกูเขินเลยเนี่ย